สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่วงเช้าๆนะคะ วันนี้จะพาพี่ๆนะคะ มาอัปเดตนะคะ โซนหม่อนที่จุ๋มขุดมาลงในวงบ่อเนาะนะคะ ตอนนี้เริ่มแตกตากันแล้วนะคะนี่นะคะ มาต้นแรกเลยนะคะไต้หวันสตรอเบอรี่นะคะ แตกตาออกมาก็คือแบบ เอาผลมาด้วยนะคะ เต็มๆเลยนะคะนี่นะคะ เป็นต้นที่ขุดมาจากที่เดิมนะคะ อาจจะมีบาดแผลจากรถแมคโครนะคะนี่ จุ๋มก็จะปล่อยให้เขาแตกเต็มเลยนะคะ แตกเยอะๆเลยแล้วก็พอโตสักหน่อยจุ๋มจะมาคัด กิ่งไว้นะคะ ตอนนี้ให้แตกออกก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาคัดกิ่งว่าจุ๋มจะเอาตัวไหนไว้บ้างนะคะ นี่ ตัวเล็กนะคะ ชอบมากนะคะ เช้าๆพามาเดินชมแดด รับแดดรับลมนะคะ นี่ก็จะเป็นโซนหม่อนที่อยู่ในวงบ่อนะคะ ก็เริ่มแตกกันแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูดำออสตุรกีกันหน่อยนะคะ ดำออสตุรกีต้นนี้คือไฮไลท์เลยนะคะ จุ่มชอบมากเพราะว่าชอบทรงเขากวางของเขานะคะ คือแบบขุดมานี่ต้องมาลงปลูกนะคะ นี่นะคะ เริ่มแตกกันแล้วนะคะ นี่ กิ่งสวยมาก อวบมากนะคะ นี่ ดำออสตุรกีก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ให้ผลง่ายนะคะ นี่นะคะ ความใหญ่ของผลจะขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของต้น ความพร้อมของต้นนะคะดำออสนี่ ต่อให้ต้นไม่พร้อมถ้าริดใบทำผลก็ออกผลนะคะ แต่ขนาดผลมันจะขึ้นอยู่กับความพร้อมนะคะ ของต้นนี่ดำออสตุรกีแตกแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจุ๋มก็จะเลือกกิ่งไว้แล้วก็จะทำโค้งใส่กัน ตรงนี้ก็จะเป็นอุโมงค์หม่อนนะคะ เดินแบบชิวๆเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดู ไวคิงนะไวคิงก็เลิศมากนะคะเลิศมากๆไวคิงแตกดี ต้นโตเร็วนะคะ ต้นโตเร็วนะคะ นี่ นี่นะคะ พ่อไอตัวที่มันออกขยุมขยุมกันนี่ริดออกเลยไหม เนี่ยนะถ้ามันแน่นเกินก็เก็บออกนะคะ เอาไว้มันยาวอีกหน่อยเหรอ โอเค นี่มันแตกออกมาคือยอด แบบยอดน่ากินมากนะคะยอดน่ากินมากนะคะ ตัวนี้จะเป็นไวท์คิงนะคะ เดี๋ยวพอตัดแต่งจุ่มก็อาจจะตัดโซนนี้ออกนะคะ ตัวไหนที่มันไม่แตกเนาะ นี่นะคะไวท์คิงนะคะ ต้นใหญ่มากแบบมหึมานะคะหลักๆที่จุ่มปลูกก็จะมี 3 สายพันธุ์นะคะไต้หวันสตรอเบอรี่ดำออสตุรกีแล้วก็ไวท์คิงนะคะ ส่วนสายพันธุ์อื่นก็มีบ้างอย่างละต้น 2 ต้นนะคะ เพราะว่าโซนนี้นะจุ่มลง 20 ต้น บอกเลยว่า ถ้า 20 ต้นน่ะ ออกผลน่ะ กินไม่ทันนะคะพ่อตัวนี้ทำไมไต้หวันสตอโผล่ตรงเนี้ยพ่อจำสายพันธุ์ผิดใช่ไหม
ไม่ผิดอันนี้ก็ไต้หวัน
เอาเหรอนึกว่าจะสายพันธุ์ผิด นี่นะคะ เลิศมากๆนะคะเลิศมากๆเลยเลิศเลิศเลิศ แบบตอมหึมาของเรานะคะ แตกตาแล้วนะคะ นี่อลังการงานสร้างนะคะ ที่เห็นใบเหลืองๆนะคะ พอดีน้ำเยอะนิดนึง เพราะว่ารากเขายังไม่เยอะนะคะ ก็เลยช่วงนี้ก็เลยให้น้ำวันเว้นวันไหมพ่อ 2-3 วันให้ทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ารากเขายังดูดน้ำไม่เต็มที่นะคะ เราจะพาพี่ๆมาดูไฮไลท์อีกตัวหนึ่งม่วง N2 เป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลง่ายและดกมาก อลังการนะคะอลังการมากนี่เลิศเลิศพี่เห็นอะไรไหมพี่ๆเห็นอะไรไหมคะ พี่ๆเห็นอะไรไหมดกมาก ม่วง N2 และให้ผลง่ายนะคะ เพราะว่าม่วง N2 เนี่ยเป็นลูกผสมนะคะ เป็นลูกผสมระหว่างหม่อนไทยนะคะ หม่อนเชียงใหม่นะคะ กับหม่อนขาวตุรกีนะคะ ซึ่งเป็นการพัฒนาสายพันธุ์ของพี่นิตยาหน่อยดีนะคะ ตัวนี้ก็เลยเรียกลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งเนี่ยหม่อนม่วง N2 นะคะดกมาก เดี๋ยวจุ๋มต้องเอาอะไรมาคลุมนะคะ เพราะไม่งั้นนกจะแย่งจุ๋มกินก่อนนะคะ และรสชาติหวานไม่ติดเปรี้ยวหอมหวานอร่อย แล้วก็ไม่เละง่าย สายพันธุ์เนี้ยเฮ้ยอร่อยจริง ๆนะคะ อร่อยจริง ๆนะคะ เป็นหม่อนผลกลมนะคะ เนี่ยการให้ผลเขาคืออลังการงานสร้างนะคะ และอร่อย และเป็นลูกผสมลูกครึ่ง มันเลยทำให้ดกแล้วก็ให้ผลง่าย นี่นะคะเนี่ยออกเป็นกระจุกเลยนะคะ ม่วง N2 มันเลิศมากๆเลยนะคะพี่ๆเนี่ยทุกกิ่งเลย เป็นอีกหนึ่งตัวที่จุ๋มแนะนำถ้าพี่ๆที่แบบว่าอยากปลูกไว้ทานผล เพราะว่าให้ผลง่ายให้ผลดก นี่นะคะ เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยยุ่งยาก ไม่ค่อยเรื่องมากนะคะ ม่วง N2 นี่ ขนาดแบบขุดมาแบบว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ นี่ อลังการมากนะคะ บอกเลยว่าสายทำผลน่ะต้องชอบนะคะ ต้องชอบ นี่นะคะ เดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวขอลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวจุ๋มจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ส่วนวงบ่อที่เหลือก็จะตัวนี้ก็จะลงไต้หวันแม่ช่อนะคะ ชมพู่อิตาลี แล้วก็จะลงหม่อนไก่หม่อนอะไรไปนะคะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะโน่นไอตัวเล็ก ตัวแสบนะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นโซนมะเดื่อนะคะ พี่ๆ อากาศดีวันนี้นะคะ หมอกลงค่อนข้างหนาอยู่นะคะเดี๋ยวจุ๋มจะมาอัปเดตให้พี่ๆดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ